สวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีนะครับทุกคน นี่มันเนี่ยข้าวผัดกุ้งนะครับข้าวผัดกุ้งใส่ไข่นะครับพี่น้องเลย สูตรแซมพ่อบ้านอินดี้อีกแล้วนะครับท่านกุ้งแบบบ่ต้องแกะเปลือกเลยนะครับ เพื่อมันจะได้สีสวยงามนะครับนี่ไข่เข้ากับได้ผัดกับกระเทียมกับกุ้ง สีได้ที่แล้วนะครับพี่น้องสีสวยได้ที่แล้ว ข้าวนะครับนี่ข้าวหุงของเรานี่แหละใส่ลงไปเลยข้าวสวยของเรานะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ1ช้อนนะครับ มา น้ำตาลใส่เสร็จแค่นี้ครับ แม็กกี้หยอดลงไปเลยนะครับทุกคนนะ ประมาณนี้ บอกเข้มแน่นอนนะครับพี่น้องประมาณนี้เลย นะครับ บี้ข้าวให้มันแตกนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง คลุกผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ข้าวมันแห้งๆร่วนๆนะครับ แล้วก็มาเติม ต้นหอมซอยของเรานะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน ง่ายมาก ข้าวผัด ไข่ใส่กุ้งนะครับ ทุกคนนี่ กุ้งเน้นๆเลยนะครับ จะได้ดูแบบสวยๆนะครับกุ้ง แล้วเราก็เวลากินก็แกะเปลือกหน่อยนะครับ สุดยอด มาทุกคนนี่ผักของเราใส่ลงไปเลยนะครับ ต้นหอมของเรา แค่นี้ง่ายๆนะครับง่ายๆได้สไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ ข้าวผัด ไข่กุ้งนะครับพี่น้องบอกรวมๆเลย ข้าวผัด ไข่ใส่กุ้งนะครับพี่น้องนี่ โอเคนะครับ จะเรียบร้อยนะครับกับปิดแก๊สนะครับ หมอดแก๊สนะครับพี่น้องนี่เบิ้งกุ้งเฮา เบิ้งหนวดทุกคนเบิ้ง นี่นะครับ ให้เบิ้งอีก สองตัวเรียงๆนะพี่น้อง เนี่ย สีสวยๆเลยนะครับพี่น้องไปแซ่บๆน้ำกันครับ เป็นไงครับพี่น้องเรียบร้อยจัดจานนะครับ ทุกคนเบิ่งแล้วก็ลองเอาไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับพี่น้องนี่กุ้งแบบไม่ต้องแกะเปลือกนะครับ ข้าวผัดไข่ใส่กุ้งนะครับพี่น้องนี่ เวลากินก็จะได้อรรถรสในการแกะเปลือกกุ้งนะครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องก็ประมาณนี้นะครับ